เครื่องดีสภาพสวยครับผมตัวนี้ Acer นะครับตัวนี้มาพี่น้องเดี๋ยวพามาให้ชมนะครับก็ได้มาอีกหนึ่งเครื่องนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่ไม่ทันรอบที่แล้วนะครับก็ body ประมาณนี้ด้านหลังนี่ครับผม สวยนะครับนี่ Acer จอขนาด สิบสี่ นิ้วครับผมด้านข้างมี วี จี เอ มี เอช ดี เอ็ม ไอ ให้นะครับจอใช้งานได้ปกติเชื่อมต่อแบตเก็บไฟมีสายชาร์จให้เดี๋ยวของแถมมีอะไรให้บ้างอ๋อเดี๋ยวนะเนี่ยครับผมอันนี้ก็จะเป็นสายชาร์จใหม่แล้วก็เมาส์ใหม่แล้วก็ที่รองเมาส์นะครับเครื่องตัวนี้แรมขนาดสี่จิกนะครับตัวนี้เป็น iCore ห้า นะครับนี่ iCore ห้า นะครับ ซี พี ยู iCore ห้า แรม สี่จิกทำงานเร็วมากเป็น Windows สิบ นะครับตัวนี้ใช้งานได้ปกติเลยมีคาราโอเกะติดมากับเครื่องให้ด้วยดูหนังฟังเพลงนี่นะครับใครที่จะคอคอดูหนังออนไลน์เนาะก็เนี่ยครับเชื่อมต่อให้แล้วเดี๋ยวมาดูตำหนิก่อนนะครับนี่ฝั่งนี้บานพับปกติฝั่งนี้บานพับ body เขาจะมีตำหนิแตกตรงนี้นิดหนึ่งนะครับแต่ว่าเป็นแค่ body พลาสติกเพราะว่าตัวยึดจะเป็นตัวเหล็กยึดเพราะฉะนั้นเนี่ยครับแข็งแรงเลยนะครับไม่มีผลตัวที่ยึดไม่ใช่ body พลาสติกที่แตกนะครับ body พลาสติกก็คือตัวที่ปิดเฉยๆผมก็เลยเอา Kevlar ปิดให้เรียบร้อยนะครับไม่มีผลต่อการใช้งานเนี่ยครับมองไม่รู้เรื่องแล้วครับนี่นะครับเนี่ยครับแข็งแรงเหมือนเดิมเพราะว่าตัวยึดมันเป็นตัวเหล็กนะครับไม่ใช่ตัวที่หักนะครับก็คือตำหนิมีแค่นี้นะครับส่วนความเร็วตัวนี้ดูหนังออนไลน์นะครับนี่อันนี้คือหนังออนไลน์นะครับนี่นะครับผมเปิดหนังออนไลน์นะนี่นะครับอันนี้คือหนังออนไลน์นะครับก็คือถ้ามีอินเทอร์เน็ตนะเนี่ยครับนี่เนี่ยครับฉายได้ปกติเลยนะครับนี่ขอให้มีท่านมีอินเทอร์เน็ตนะครับแรงๆหน่อยเนี่ยเล่นได้ปกติเลยนะครับอันนี้คือหนังออนไลน์นะครับแล้วก็ YouTube เวลาไปเล่นเครื่องเสียงเราต้องเปิดผ่าน YouTube แน่นอนเนาะนะครับหลายท่านบอกว่าโอ้ของผมนี่ช้ามากเลยทั้งกระตุกทั้งอืดนะครับมามาดูตัวนี้ครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะให้ดูนะนี่ตัวนี้ความละเอียดผมล่ำพันแปดเลยนะเนี่ยครับผมโอ้ตัวนี้เจ็ดร้อยยี่สิบเนาะเดี๋ยวเร่งก่อนอันนี้ได้เจ็ดร้อยยี่สิบพี่น้องมีพันแปดไหมไม่มีอันนี้ได้เจ็ดร้อยยี่สิบเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าเล่นเร็วไหมเนี่ยเล่นแล้วเดี๋ยวหาตัวใหม่ให้นะครับเอาตัวที่มันเยอะๆเลยเนี่ยครับ นี่เอานี่ นี่อันนี้ สองชั่วโมงเนี่ยเล่นแล้วครับผม อันนี้สิบหก สิบหกนาทีเนี่ยเตะปั๊บเล่นปุ๊บเตะปั๊บเล่นปุ๊บเลยครับไม่มีช้านี่ นะครับเอาตัวเยอะๆเลยนะเนี่ยเอาตัวที่แบบ อ่าเป็น เป็นชั่วโมงเลยเนี่ยนะครับอย่างเงี้ยเนี่ยสิบสามนาทีนี่เตะปุ๊บเนี่ยเล่นปั๊บเลยครับผม นะครับ body ตรงนี้ไม่มีผลครับปิด Kevlar ให้เรียบร้อยมองไม่เห็นเลยนะครับสภาพสวย นะครับนี่เตะปุ๊บเล่นปั๊บเตะปุ๊บเล่นปั๊บเลยครับนี่ขอให้มีเน็ตแรง เนี่ยครับความละเอียดพันแปดเลยนะ เนี่ยเดี๋ยวเร่งให้เอานี่ นะครับบางอันก็ไม่มีพันแปดเนาะ บางอันก็อาจจะมีมานะครับ นี่ครับผม ก็คือ YouTube ลื่นๆเลยนะครับใครที่จะไปเปิดเพลงนะครับ Windows สิบ ให้มาดูคาราโอเกะที่ติดมากับเครื่องชึบ double click นะครับอันนี้คาราโอเกะนะครับ double click แล้วเนี่ยมาแล้วครับผม double click นะครับมาลองดูหน่อย อ่ะ สมสารแล้วกันเนาะ เนี่ยครับผมนี่เอา เนี่ยครับ เล่นได้ปกติครับมีคาราโอเกะให้ด้วยนะครับก็คือคาราโอเกะก็เลือกเล่นง่ายมากสำหรับมือใหม่ที่เล่นไม่เป็น นะครับก็พิมพ์เพลงไปเลยนี่อะอยากได้เพลงอะไรแล้วก็ติ๊ก enter เนี่ยเพลงมันก็จะมาอยู่ตรงนี้เราก็กดลงจึ๊บเนี่ย ใครอยากได้เพลงอะไรเราพิมพ์ไว้พิมพ์ไว้พิมพ์ไว้มันก็จะเล่นตามไปเรื่อยๆถ้าอยากเลื่อนเพลงก็กดนะครับเลื่อนตรงนี้แล้วก็กดจึ๊บนี่อยากออกคลิกขวา นะครับออกจากโปรแกรม เออนะครับโอ้ตัวนี้ลืมแจ้งราคาเดี๋ยวเนาะพี่น้องเนาะมีตำหนิตัวนี้นิดเดียวครับผมนี่ body แตกปิดให้เรียบร้อยไม่มีผลต่อการใช้งานไม่มีโยกไม่มีอะไรเลยนะนี่สภาพสวยตามนี้เลยตัวนี้ได้อยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทครับพี่น้องราคาเบาๆ สามพันห้าร้อย นะครับใช้งานได้ปกติมีคาราโอเกะติดเครื่องไปให้มี Winamp ตัวเปิดเพลงดูหนังฟังเพลงเสถียรนะครับได้ Windows สิบ ใช้งานได้ปกตินะครับนี่สภาพสวยเลยนะ นะครับเอาใครเอาก็โทรมานะครับ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ